สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับเช้านี้ที่อ่างขางกันอีกแล้วนะครับสวัสดีครับอิคคิวซัง
สวัสดีครับ
นะหลังจากที่เราทำคลิปลงมาแล้วเรามาทำคลิปขึ้นดอยกันดีกว่าโดยใช้เกียร์ออโต้อีกแล้วนะอิคคิวซังเนาะวันนี้เราจะทำให้ดูทั้งเกียร์ออโต้แล้วก็เกียร์แบบออโต้กึ่ง manual แล้วกันเนาะอิคคิวซังเนาะ
ครับ
ในการขึ้นดอยอ่างขางของเราวันนี้เราก็เปิดคลิปกันจุดเดิมอีกแล้วจุดนี้ก็จะเป็นจุดที่จะพาท่านผู้ชมขึ้นดอยอ่างขางกันอ่ะไปดูข้างหน้าหน่อยตาม มาฝั่งนี้นี่ วันนี้เราก็จะขึ้นดอยกันฝั่งนี้นะท่านผู้ชม ได้รับพี่เฟิร์นมาแล้วนี่ บรรยากาศดู ท่านผู้ชม วิวสวยมากมุมนี้ถ่ายรูปสวยนะใครอยากจะมาถ่ายรูปมุมนี้กับรถสวยๆของตัวเองแนะนำมุมนี้สวยนะกิซังเนาะจะเห็นบรรยากาศภูเขาที่อยู่ด้านล่างฝั่งนู้น ยาวสุดลูกหูลูกตาเลย บรรยากาศก็ดีวิวก็สวย น่ามาเที่ยวแล้วนะครับมีโอกาสมาเที่ยวต้องมาแล้วเนาะกิซังเนาะ
ครับ
ใครที่อยากจะมาชมทะเลหมอกสวยๆแนะนำช่วงนี้เลย ไปเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราขึ้นดอยอ่างขางกันดีกว่าครับไปกันครับ
ไปครับ
ไปกันท่านผู้ชมขึ้นดอยอ่างขางกัน ตอนนี้เราใช้ ระบบเกียร์ออโต้ในการขึ้นนะฮะเนินแรกเนี่ยจากจุดนี้ขึ้นไปดอยอ่างขางอีก15 กิโล เรามาดูกันว่าถ้า
ไปอ่านรถไทย40 กิโล
อ๋อใช่รุ่นไทยอีก40 กิโลแล้วท่านผู้ชมเพราะว่ามันต้องขึ้นดอยอ่างขางก่อนแล้วจึงจะโวกลงไปทางผาแดงนู่นอีกทีหนึ่ง วันนี้เราก็พาขึ้นดอยอ่างขางโดยใช้ ถามว่า เราลากเกียร์ออโต้ยาวๆขึ้นไปเลยได้ไหม มันก็ได้นะอย่างเมื่อกี้เราก็บรรทุก น้ำหนักมานิดหน่อยน้องคิดสังเนาะ
ครับ
เจ้าหมาจะได้วิ่งลัดตารถ ไปละท่านผู้ชม โซนด้านเนี้ยเฉพาะตั้งแต่เนินแรกที่เราขึ้นมา เกียร์ออโต้ได้ไหมได้อยู่นะฮะ แล้วมีคนถามว่าถ้าเป็นรถ เครื่อง 1,200 ขึ้นได้ไหม ได้นะท่านผู้ชม 1,200 Toyota Yaris เนี่ย Mitsubishi Mirage เนาะ Mirage Attrage พวกเนี้ยขึ้นได้หมดเลยเครื่อง 1,200 แต่ขึ้นอยู่กับน้ำหนักอีกทีหนึ่งถ้าเรานั่งมากันหลายๆคนมันก็จะขึ้นลำบากหน่อยแต่ถ้า เราขึ้นกันแค่2คนบวกกับสัมภาระนิดหน่อย มันก็จะสามารถขึ้นได้สบายสบายเลย ขนาดรถอะไรนะ ไอ้ซูซูกิสวิฟ คันเล็กๆอะท่านผู้ชมยังขึ้นได้สบายๆเลย นี่บรรยากาศช่วงแรกก็จะประมาณนี้ยังไม่มีเขาเราก็จะใช้เกียร์ อะไรกันสั่ง เกียร์อะไร
เกียร์แมนนวล
เกียร์ออโต้อยู่ เพราะว่ามันขึ้นดีอยู่ใช่ไหม
ครับ
เดี๋ยวสักพักหนึ่งเดี๋ยวเราจะมาปรับเปลี่ยนให้ท่านผู้ชมดูว่าการใช้ เกียร์ออโต้ถ้าเราขับในโหมด manual เนี่ย มันจะดียังไงครับ
ก็ มันเป็น ขับเคลื่อนนั่นน่ะ
ขับเคลื่อนขับ4แบบ full time เหรอ
ใช่
วันนี้เราจะขึ้นแบบธรรมดาให้ท่านผู้ชมดูเพราะว่าบางคน จะมีแค่ระบบขับ2เฉยๆไม่มีระบบขับ4ขึ้นอ่างขางเงี้ย
เดี๋ยววันว่างเรามาทดลองนั่นกัน
ได้เดี๋ยวค่อยทำให้ท่านผู้ชมดูแล้วว่าถ้าเป็นขับ4 full time มันจะเป็นยังไงล้อมันจะขืนหรือไม่เนาะ
ครับ
แต่ที่แน่ๆไม่มีคำว่าขืนครับถ้าเป็น4 full time แต่ถ้าเป็น4 high 4 high เนี่ยมีขืนแน่นอน4 high 4 low แต่ถ้าเป็น4 full time นี้ ไม่มีอาการขืนหรือว่าล้อดื้อ 100% ครับขับขี่ได้อย่างปลอดภัยเลย ตอนนี้เราก็กำลังจะเข้าสู่ถนนช่วงทาง โค้งหักศอกแล้วก็ขึ้นเขานะครับถ้าผ่าน สวนส้มชมัยพรขึ้นไปนะ ช่วงนี้เรายังจะเป็นเกียร์แบบ ออโต้อยู่นะครับ ขับออโต้ยาวยาวขึ้นดอยอ่างขางเลยได้ไหม ได้นะครับรถใหม่ๆมันทำออกมาได้อยู่แล้วแต่ว่าถ้าเราขับไม่เป็นเลี้ยงรอบไม่เป็นเงี้ยมันก็อาจจะทำให้ความร้อน ในห้องเครื่องอาจจะสูงได้ดังนั้นถ้าเราปรับเปลี่ยนเป็นระบบ ขึ้นดอยแบบ แมนนวลเนาะ มันก็จะทำให้ เราสามารถที่จะ ยังไงคือ สั่งได้เหมือนเกียร์กระปุกเอางั้นดีกว่า ช่วงแรกๆเราก็จะเป็นเกียร์แบบ ออโต้ไปก่อนนะครับเพราะว่าทางมันยังไม่ ได้สูงชันหักศอกมากเท่าไหร่ ขึ้นแบบนี้เลยสบายๆเลยท่านผู้ชม อันนี้เครื่อง 2,400 ซีซีนะครับ 181 แรงม้าก็ ขึ้นได้สบายๆเลยครับ แต่ถ้าเราปรับเปลี่ยนเป็น แมนนวลข้อดีของเกียร์ออโต้เวลาขึ้นดอยก็คือหนึ่งเรา ไม่ต้องรอรอบก็ได้นะ เราจะเปลี่ยนช่วงรอบไหนก็ได้แต่ ตัวรถมันจะตัดสินใจให้เราเอง ว่า มันเข้าได้ไหมอย่างเงี้ย ถ้ามันเข้าไม่ได้มันก็จะมีเสียงเตือนดังตึ๊ดๆเงี้ยมันบอกว่ามันเข้าไม่ได้เนื่องจากว่ารอบสูงหรือว่าเร็ว ความเร็วเยอะเกินไปเงี้ยมันก็จะทำให้ ไม่สามารถที่จะ เปลี่ยนเกียร์ได้นั่นเองนะครับนี่คือความฉลาดของเกียร์ออโต้ ตั้งแต่ช่วงนี้ไปเราก็จะเริ่มขึ้นเขาไปเรื่อยๆครับ ขับเพลินๆนะท่านผู้ชม วันนี้บรรยากาศดียังไม่เจอฝนนะ เมื่อวานยังมีฝนอยู่ครับฝนตกเยอะอยู่ เดี๋ยวข้างหน้านี้ก็จะเริ่มเป็นโค้งหักศอกแรกเราก็จะเริ่ม เปลี่ยนเป็นเกียร์แบบแมนนวลให้ท่านผู้ชมได้ดูกันว่ามันสามารถ ขึ้นได้แบบ แมนนวล มันจะทำให้ขึ้นอ่างขางได้แบบ คล่องตัวกว่า
เหมือน
ปรับเปลี่ยนที่ มือเนาะเพราะว่าเผื่อบางคันไม่มี เกียร์ออโต้ที่เป็น paddle shift นะเราก็แค่ผลักมันมาทาง แล้วก็กดลงเกียร์3แบบนี้ก็โค้งนี้ก็เป็นเกียร์2นะฮะ2เลย
เหมือนอันลงเลยเกียร์หนึ่งกับเกียร์สอง
ใช่ ใช่เหมือนกับขับรถเกียร์กระปุกเลยแต่มันง่ายตรงที่ว่าเราไม่ต้องเหยียบคลัตช์ เนี่ยฮะ
ถ้าเป็นรถคันขาวเนี่ยเราก็ต้องเหยียบ
ใช่ถ้าเป็นคันขาวเนี่ยต้องเหยียบคลัตช์ด้วย แบบนี้เลยรถไม่มี แล้วก็ขึ้นไปก่อน เราสามารถทำให้มันเหมือนเกียร์กระปุกได้เลยนะครับฟังเสียง แล้วก็ดูรอบรถได้เหมือนกันเป๊ะเลยแต่มันดีตรงที่ว่าเราไม่ต้องเหยียบคลัตช์เราแค่
เหยียบคันเร่ง
ดันขึ้นดันลงแค่นั้นเองนะฮะ แบบนี้ดูง่ายๆเนี่ยฮะรอบมันตีขึ้นมา 3,000 ฟังเสียงเอาเนาะ เราก็ดันขึ้น3เลย เนี่ยท่านผู้ชม
ฟังเสียงรอบเครื่อง
ใช่ฟังเสียงเครื่องยนต์ว่ามันคำรามเยอะหรือยังถ้ามันคำรามเยอะแล้วเราก็เปลี่ยนเป็นเกียร์3ได้ แต่บางคน ลืมนะท่านผู้ชม ลืมมันก็จะเปลี่ยนเกียร์ให้เราเองนะฮะ3เกียร์3ไหวทีนี้โค้งแล้วเราก็จะลงเป็นเกียร์2เราก็แค่ดันลงมาครับตึกเดียว นี่เป็นเกียร์2แล้วนี่ท่านผู้ชม แล้วก็เลี้ยว นี่ฮะ แล้วก็ เร่งส่งหน่อย เพื่อจะเปลี่ยนเป็นเกียร์3ลืมไปเรามาเปลี่ยนที่มืออีกแล้วท่านผู้ชม <laughs> ความเคยชินนะอยู่กับเขาบ่อยก็เลยชินที่มือฮะไม่ได้ชิน ที่พวงมาลัยไม่ได้ชินที่คันเกียร์นะ เดี๋ยวจะจับคันเกียร์ท่านผู้ชมดู โค้งนี้หักศอกขวาแล้วก็ขึ้นเลยแล้วก็ตบมาเกียร์2ท่านผู้ชม นี่ฮะ2ปุ๊บเราก็ ขึ้นไปเลย ชูดขึ้นไปเลยท่านผู้ชมไม่ต้องรอ คันนี้ไม่ต้องรอรอบครับเกียร์ออโต้มันสามารถชูดขึ้นได้เลยแบบนี้เลยฮะ นี่มันก็จะขึ้น
รถไฟฟ้านี่คันเดียวชูดขึ้นไปแล้ว
โอ้ใช่ไฟฟ้าไม่ต้องเปลี่ยนเกียร์ครับเขาเป็นมอเตอร์ตัวเดียวดีตัวเดียวจบ นี่ ก็ขึ้นมาได้อย่างสบายๆเลย แล้วพอเริ่มมีทางตรงก็เปลี่ยนเป็น3ครับ นี่ เราไม่ต้องเหยียบคลัตช์ละเราแค่โยก คันเกียร์แค่นั้นเอง ง่ายไหมท่านผู้ชมง่ายไหมคือซัง
ง่าย
ง่ายกว่าเกียร์กระปุกเลยเนาะเพราะว่าเกียร์กระปุกเนี่ยเราต้อง รอรอบให้มันอยู่ในรอบที่ไม่ต่ำกว่า 1,500 นะท่านผู้ชมแต่ถ้าเกียร์ออโต้เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องรอนะก็ได้เนี่ย เรามาเปลี่ยนกลางโค้งก็ได้ ยังไงมันก็ไม่ดับท่านผู้ชม แต่ข้อเสียของเกียร์ออโต้ เราจะต้องเสียค่าดูแลเพิ่มขึ้น เกียร์กระปุกเนี่ยเราแทบจะไม่ต้องได้ทำอะไรกับในเกียร์ในห้องเกียร์เลยนะฮะ วิ่งไปสัก 2-3 แสนกิโลค่อยเปลี่ยนน้ำมัน เรียงได้แต่ว่าถ้าเป็นเกียร์ออโต้แบบเนี้ย ทุก 40,000 กิโลฮะเขาจะต้องเปลี่ยนน้ำมันเกียร์เพื่อจะบำรุง ให้ห้องเกียร์ของเรายังคงใช้งานได้ปกตินะนี่ฮะตอนนี้เราก็กิน
นี่อันนี้โค้งหักศอก
ใช่หักศอกเราอยู่ในเลนแบบนี้ได้เลยท่านผู้ชมล้อก็ไม่ฟรีนะครับ รถก็ไม่ไหลรอบก็ไม่ตกเนี่ยท่านผู้ชมเห็นไหม ข้อดีของรถเกียร์ออโต้
ไม่ตกเลยสักนิด
ใช่ครับไม่ตกเลยขึ้นได้แบบง่ายๆเลยนะฮะดู เราก็จะเปลี่ยนเป็นเกียร์3เนี่ย ตอนนี้เรายังเร่งอยู่ก็สามารถเปลี่ยนได้เลยนะเห็นไหมท่านผู้ชม ข้อดีของเกียร์ออโต้ ขึ้น ดอยตอนนี้เกียร์ออโต้ ถามว่า work ไหม work นะ มันง่ายกว่าเกียร์ธรรมดาเยอะเลยครับ
ที่ธรรมดา
ยิ่งเป็นรถเกียร์ออโต้ใน รถ กระบะแบบนี้ก็จะขึ้นดอยได้แบบสบายๆเลย
พ่อ
ครับ
ถ้าเป็นลูกรถบรรทุกขึ้นมาล่ะ
รถบรรทุกขึ้นมาเป็นเกียร์อย่างเดียวครับรถบรรทุกน้อยมากที่จะเป็นเกียร์ออโต้อีกครับ เนี่ยฮะรอบขึ้นมา 3,000 เปลี่ยนเกียร์เลยโอ้เราเปลี่ยนที่มืออีกแล้วลืม <laughs> ชินครับชินที่มือ เนี่ยเราสามารถเข้าอีก3แล้วก็ชูดขึ้นไปสูงๆได้เลยโอ้ข้างหน้าหมอกลงนี่ก็จะ สวยงามตามท้องเรื่องครับบรรยากาศ
นี่มีทะเลหมอก
ฮะ
นี่มีทะเลหมอกแล้ว
โอ้ยเช้านี้มีทะเลหมอกแต่ไม่เยอะนะ นี่เราชูดขึ้นมาตามรถถามว่ารถตู้ขึ้นได้ไหมเนี่ยคันข้างหน้าของเราท่านผู้ชม เนี่ยเนินนี้จะเป็นเนินชันสุดละรถตู้วิ่งขึ้นสบายๆเลยฮะ นั่ง10คนขึ้นดอยอ่างขางได้ไหมได้สบายๆเลย เวลาไป งานที่ไหนทีก็ โอ้ ลืมไปว่าเราโยกคันเกียร์ฮะตบเป็นเกียร์2เลยท่านผู้ชม <laughs> ไล่ขึ้นมาเรื่อยๆครับท่านผู้ชม ถ้า2ก็เอา2แล้วก็ผ่อนให้รอบเครื่องไม่เกิน 3,000 นะเวลาขึ้นอ่างขาง เนี่ยท่านผู้ชมรถตู้ขึ้นได้ไหมเนี่ยคันข้างหน้าของเรานี่คือรถตู้เลยนะฮะ ทีมงานคนฝางกรุ๊ปนะฮะคนฝางทัวร์
แต่มันโคตรง่าย
ใช่ ใครอยากจะ ใช้บริการก็ขึ้นดอยอ่างขางได้ ไม่ต้องกลัวก็ใช้คันนี้ได้เลยนะฮะ บรรยากาศดีวิวสวยฮะรถตู้ขึ้นไหวไหมไหวครับสบายๆเลยครับ อย่างที่เห็นนะฮะนี่คือรถ ตู้ขึ้นอ่างขางเลยนะ ทีนี้เราจะเปลี่ยนเป็นเกียร์ออโต้ท่านผู้ชม เราก็แค่ผลักมันออกไปครับ ตึ๊ก รถก็จะเข้าสู่เกียร์ออโต้เหมือนเดิมนี่ ดูที่หน้าจอจะเป็นเกียร์ D แล้วเขาก็จะเปลี่ยนเกียร์ให้เราเอง สำหรับท่านผู้หญิงที่ขับรถอยากจะลองขึ้นดอยอ่างขางเกียร์ออโต้ก็ ไม่ต้องสับเกียร์ก็ได้นะครับเพราะว่าอาจจะ ไม่ยังไงอ่ะไม่ถนัดเนาะก็ขึ้นแบบออโต้ได้เลยนะครับแต่ถ้าใครอยากจะขับมันๆขับแบบสนุกๆก็ปรับเปลี่ยนเป็นแบบเกียร์
สบายสบาย
manual ได้นะฮะนี่ตอนนี้เราก็เปลี่ยนเป็นเกียร์ออโต้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว มันจะเปลี่ยนเกียร์เนี่ย change เกียร์ให้เรา โดยออโต้อัตโนมัติเลยนะฮะถ้ามันรู้ว่ามันขึ้นไม่ไหวเดี๋ยวมันก็จะลดเกียร์ให้เรา เป็นเกียร์ต่ำลงมาให้เรา แต่ว่ามันจะไปหนักตรงห้องเกียร์นะครับดังนั้นเนี่ยตอนนี้เปลี่ยนละน่าจะเกียร์อยู่ที่เกียร์2ละ มันก็จะเปลี่ยนให้เราเองโดยออโต้อัตโนมัตินะท่านผู้ชม เนี่ยตอนนี้เราขึ้นมาถึงจุดตรวจสามแยกดอยอ่างขางแล้วนะฮะนิฐานชุดนี้ก็จะอยู่ อีกวันถึง2วันก็จะย้ายฐานละ
อันนี้เราถึงดอยอ่างขางแล้ว
ใช่ตอนนี้เราถึงดอยอ่างขางแล้วนะฮะ ใช้เวลาขึ้นมากี่นาที10กว่านาที13 นาที
13
เราถึงดอยอ่างขางแล้ว ข้างหน้าของเราก็จะเป็นจุดชมวิวอะไรที่คือสั่ง
หมอก ม่อนสน
ม่อนสนใช่ไหม ส่วนขวามือของเรานี่คือลานกลางเต็นท์ปุยเมฆนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาทำคลิปท่านผู้ชมบอกว่าอัปเดตลานกลางเต็นท์ให้หน่อย เดี๋ยวจัดให้นะ เอาแบบครบทุกจุดทุกมุมเลยที่ไหนมีลานกลางเต็นท์บ้างเดี๋ยวจะจัดให้ท่านผู้ชมดูเลย
หมอกกำลังมาเลย
หมอกกำลังมาเลย วันนี้มี PFC เขาเดินทางมาจาก ที่ไหนไม่รู้บอกว่า มีคนกางเต็นท์ไหม ก็เลยบอกว่ามีปิดคลิปตรงนี้ไหมอิคคิวซังหรือว่าปิดคลิปบนรถ
บนรถก็ได้
บนรถก็ได้โอเคท่านผู้ชมอิคคิวซังบอกปิดคลิปบนรถก็ได้ ดูบรรยากาศด้านนอก มีหมอกนะท่านผู้ชมนี่มีหมอก บรรยากาศดีวิวสวย น่ามาแคมปิ้งมากเลยนะท่านผู้ชม มีโอกาสมาเที่ยวก็ เชิญเนาะคิวซังเนาะ
ครับ
ขึ้นดอยอ่างขางโดยรถเกียร์ออโต้จะเป็นการขึ้นแบบ ง่ายมากฮะไม่ต้องรอรอบไม่ต้องอะไรเราแค่ ขับไปตาม แรงส่งของรถก็พอนะฮะรถเขาจะคำนวณให้เองทุกอย่างนะ ถ้ามันไม่ไหวมันก็จะลงมาเกียร์หนึ่งให้เราเองนะฮะสำหรับใครที่ขับ แบบปกติหรือว่าแบบ manual ไม่เป็นเนาะคิวซังเนาะ
ครับ
ก็ให้ ขับแบบเกียร์ออโต้ได้เลย รถเล็ก ไหวไหมไหวครับแต่ว่าขึ้นอยู่กับน้ำหนักอีกทีหนึ่งนะฮะถ้าน้ำหนักมากรถก็อาจจะขึ้นค่อยๆไต่ขึ้นมาแต่ถ้าน้ำหนักไม่เยอะ ครูบนอ่างขางก็จะใช้ รถเก๋งกันเกือบทุกคนเลยนะน้อยคนที่จะเป็นรถกระบะเพราะว่าส่วนมากครูบนอ่างขางจะเป็นครูที่ ย้ายหรือว่า ได้บรรจุเป็นครูต่างจังหวัดหมดเลยนะส่วนมากก็จะเป็นแพร่เป็นน่านกันนะฮะแล้วก็เชียงใหม่ ก็จะเป็นครูที่อยู่แถวตัวอำเภอ เมืองนะฮะส่วนอำเภอที่อยู่ ใกล้ๆดอยอย่างนี้ก็มีอยู่แต่จะมีน้อยนะคิวซังเนาะเหมือนครูอิคิวซังนี่ครู
ครับ
ประจำชั้นเป็นครูที่จังหวัดตากนั่นท่านผู้ชม และครูอีกคนหนึ่งนี่ครูมิงนี่บ้านอยู่ไหนคิวซัง
อยู่ที่ฝาง
น่าจะอยู่ฝางเนาะ นี่อีกหน่อยเราจะมีไฟส่องสว่างแล้วนะฮะ ไม่รู้ว่าเมื่อคืนนี้ไฟติดหรือยังนะ
สว่างมากเลยนะ
ถ้ามันติดแล้วก็จะ ว้าวมากเลยนะเดี๋ยวถ้ามันติดเมื่อไหร่เราจะมาถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมดูเราคิวซังเนาะ
ครับ
ว่าเรามีไฟส่องสว่างยามค่ำคืนนี้ทีนี้หมอกลงจัดเราก็ไม่กลัวแล้วล่ะเพราะมีไฟส่องถนนให้เราเห็นละ นะโอเคท่านผู้ชมวันนี้ก็เก็บบรรยากาศมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันประมาณนี้เนาะคิวซังเนาะ
ครับ
หวังว่าคงจะถูกใจไม่มากก็น้อยกับการพาขึ้นดอยอ่างขางโดยใช้รถเกียร์ออโต้แบบนี้นะครับขึ้นง่ายๆรถเกียร์ออโต้ขึ้นดอยที่ไหนก็ได้ไม่แพ้ รถธรรมดาแน่นอนเนาะอ่ะ กลับกล้องไปให้ท่านผู้ชมเห็นหน้าหน่อยคิวซังให้พี่เฟิร์นถือกล้องให้ ถอนเลย เมื่อกี้เราปักกล้องไว้ให้ท่านผู้ชมเนาะ นี่ท่านผู้ชม วันนี้ก็อย่าลืมอะไรนะครับพี่คิวซัง
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องด้วยนะครับ
เพื่อเป็นกำลังใจให้คิวซังและพ่อคิวซังในการออกมาเก็บบรรยากาศแบบนี้ท่านผู้ชมได้ชมกันเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้
สวัสดีครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
ไม่สูงค่ะ
ไม่สูงค่ะ